ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สตาร์ประจำวันที่ 20 เมษายน 2563 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเย็นนี้กันดีกว่านะครับว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเย็นนี้ โค้ชมาเลคนนี้เจ๋งขนาดไหนโทมัส มุลเลอร์ซูฮกเป็นผู้ปลุกปั้นจนมีวันนี้ โดยลิมเตืองคิมอดีตกองกลางทีมชาติมาเลเซียยุคปี 1982 ถึงปี 1991 ที่ก้าวไปค้าแข้งในเยอรมันกับทางสโมสรฟุตบอลแฮร์ธ่าเบอร์ลินในช่วงปี 1987 นี่คืออีกหนึ่งไอคอนนับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้รับการยอมรับเป็นอย่างมากในเรื่องของฝีเท้าและก็ความสามารถในเชิงลูกหนังโดยลิมเตืองคิมนั้นกลายเป็นผู้เล่นคนแรกของมาเลเซียที่จดบันทึกก้าวไปค้าแข้งในลีกของยุโรปเส้นทางฟุตบอลของแข้งมาเลเซียรายนี้ได้รับการต้อนรับและก็ยอมรับจากเพื่อนร่วมทีมร่วมอาชีพรวมไปถึงแฟนบอลเจ้าถิ่นอย่างมากมายในการแสดงออกบนสัญญาอาชีพของเขานั่นเอง โดยช่วงเวลาของการออกไปค้าแข้งต่างแดนของยอดแดนกลางจากมาเลเซียรายนี้นับว่าเป็นที่น่าสนใจอยู่แล้วนะฮะแต่เรื่องราวของเขาหลังจากที่กลับมาเรื่องที่น่าสนใจมากกว่าก็คือการโยกไปสู่เส้นทางการเป็นผู้ฝึกสอนลิมเตืองคิมเลือกใช้งานโค้ชระดับเยาวชนให้กับสโมสรฟุตบอลเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกตั้งแต่รุ่นอายุ 13-14 ปีลากยาวไปจนถึงรุ่นอายุ 19 ปีในช่วงเวลา 12 ปีนั้นก็คือปี 2001 ถึงปี 2013 กับงานในถิ่นยอดทีมแห่งบุนเดสลีกาเยอรมันเติมเต็มตัวเขาเองมามากมายพร้อมกับพรรษาผู้ฝึกสอนที่แข็งแกร่งมากขึ้นจนสามารถต่อยอดความรู้ และสร้างนักเตะขึ้นชุดใหญ่ของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกและทีมชาติเยอรมันได้หลายคนอาทิเช่นโทมัส มุลเลอร์ ฟิลิป บราม และคนอื่นอีกมากมาย ครั้งหนึ่งโทมัส มุลเลอร์นะผมดาวยิงทีมชาติเยอรมันเคยออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อมาว่าแม้ว่าเขาจะเคยร่วมงานกับโค้ชฝีมือดีระดับโลกมากมายอย่างเป๊ป กาเดโอล่า คาร์โล อันเชลอตติ หลุยส์ ฟันกาล และก็ชูฟไฮเกสแต่การเดินทางบนถนนเส้นทางสายนี้อย่างยาวนานเขายกเครดิตให้กับโค้ชชาวมาเลเซียที่สร้างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ให้กับเขาหลังร่วมงานระดับเยาวชนถึง 12 ปีโดยคนนั้นก็คือลิมเตืองคิมเป็นหนึ่งในโค้ชคนแรกที่ทำให้การเรียนรู้ฟุตบอลเขาจริงจังทุกอย่างตั้งแต่ขั้นพื้นฐานในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้จากกุนซือคนนี้ทั้งหมดเลยนะ โดยหลังจากที่เขาเดินทางกลับมาทำงานในประเทศมาเลเซียในฐานะผู้อำนวยการด้านเทคนิคของศูนย์พัฒนาโปรแกรมฟุตบอลของมาเลเซียระยะเวลาช่วงปี 2013-2019 ที่ได้ทำงานกุนซือรายนี้ได้รับเงินเดือนถึง 1.3 ล้านบาทต่อเดือนถือว่าเป็นค่าจ้างที่สูงมากสำหรับการจ้างงานโค้ชในระดับประเทศแต่หลังจากพาทีม U16 มาเลเซียตกรอบแรกในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียปี 2018 ทำให้ถูกปลดออกจากตำแหน่ง และก็ไปได้งานใหม่นะผมกับการพัฒนาเยาวชนของศูนย์พัฒนาฟุตบอลมอคค่าดาฮารีและก็สามารถสร้างเยาวชนชั้นดีของมาเลเซียได้ ซึ่งรายล่าสุดนั้นกำลังถูกจับตาว่าเป็นความหวังของวงการฟุตบอลมาเลเซียก็คือ รายของรุกมานฮาคิม แข้งวัย 18 ปีที่เพิ่งเซ็นสัญญากับสโมสร KV เคอร์ไทรในลีกของเบลเยียมนั่นเอง โอ้โหนะผมถือว่าโค้ชคนนี้นะครับผมก็มีประสบการณ์การค้าแข้งมามากมายนะฮะรวมไปจนถึงการที่เขาปลุกปั้นนักเตะดีๆนะผมออกมาจากฝีมือของเขานั้นก็ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะก็มีทั้งโทมัสมุลเลอร์และก็มีฟิลิปรามนะผมที่ผมก็เคยชอบเหมือนกันนะสมัยนั้นฟิลิปรามคนนี้ถือว่าวิ่งจวดจ้าดเหลือเกินนะฮะในสมัยนั้น เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ชีวิตนอกสนามของสามนักเตะไทยในเจลีก ในเมื่อเราแทบจะรู้ทุกเรื่องราวของสนามรวมไปถึงสถิติต่างๆของนักเตะไทยในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นกันไปเยอะแล้วลองมาทำความรู้จักกับเราสามนักเตะไทยชื่อดังจากมุมมองนอกสนามผ่าน IG หรือว่า SNS ในช่องทางด้านต่างๆของพวกเขากันบ้างนะครับเพราะเรื่องราวนอกสนามก็มีส่วนสำคัญเนื่องจากเป็นการบ่งบอกถึงตัวตนบุคลิกภาพแนวคิดการมองโลกที่หลากหลายได้อย่างน่าสนใจไม่แพ้กันเลย เราไปเริ่มจากคนแรกกันเลยนะครับคนที่1นะฮะชนาธิป สรงกระสินธ์ นักเตะไทยคนแรกที่ได้มีโอกาสเข้ามาค้าแข้งในเจลีก 2017 ด้วยการย้ายไปเล่นให้กับคอนซาโดเลซัปโปโรด้วยสัญญายืมตัวจาก SCG เมืองทองยูไนเต็ดพร้อมสัญญาซื้อขาดในภายหลัง โดยก่อนหน้านั้นมิตสึรุ มุราอิประธานเจลีกได้พูดถึงเจมาว่า ผมนี้ตกใจมากเลยเมื่อได้เห็นว่าวิดีโอการลงฝึกซ้อมครั้งแรกของชนาธิปที่ซัปโปโรนั้นมียอดคนดูมากถึง 3 ล้านครั้ง ซึ่งมากกว่าจำนวนประชากรทั้งหมดของซัปโปโรเสียอีก ถือได้ว่าการมาของเขาได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ต่อลีกของเรา ปัจจุบันเขากลายเป็นผู้เล่นที่มีมูลค่าสูงอันดับที่ 9 ของลีก และกลายเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ทำให้คอนซาโดเลซัปโปโรระเบิดฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการจบในอันดับที่ 4 ของตารางคะแนน และมีลุ้นไปเล่น AFC Champions League เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ จนทำให้หลายๆสโมสรในเจลีกเริ่มหันมาให้ความสนใจในตัวนักเตะไทยคนนี้มากยิ่งขึ้น แต่วันนี้เราจะมาโฟกัสชีวิตนอกสนามของเขาโดยเฉพาะเรื่องของแฟชั่น เพราะเจนั้นเป็นนักบอลที่ชื่นชอบในการแต่งตัว และสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษ โดยแฟชั่นในแบบของเจชนาธิปนั้น จะเป็นสไตล์ street นะฮะที่ดูสบายๆ เน้นให้เข้ากับรูปร่างของเขา ที่สำคัญนั้นเขาเลือกเสื้อผ้าและก็โทนสีที่แต่งแต้มได้ไม่ยากนะฮะ ชอบใช้ reference ต่างๆ ตาม IG แถม location นั้นรวมถึง Mood and Tone นะฮะ การโพสท่าต่างๆ ก็ไม่แพ้ในแบบมืออาชีพเลยทีเดียว นอกจากเสื้อผ้าแล้ว เขายังเป็นนักสะสมน้ำหอมตัวยง ถึงขนาดสามารถทายชื่อแบรนด์น้ำหอมได้ทันทีที่ได้กลิ่นอีกด้วย นอกจากนั้นเขาเพิ่งเปิดตัว channel ของตนเองนะครับผมก็คือว่าชนา Channel ซึ่งเป็นรายการเจาะลึกทั้งในและก็นอกสนามอีกหนึ่งช่องทางกับรายการชนาทริป โดยใช้ชื่อ EP แรกมาว่า V Rock ชนาธิป โดย EP แรกนั้นพาไปดู 1 วันว่างๆของเขาที่ไม่ได้มีการซ้อมฟุตบอล ซึ่งร้านโปรดของเจจะมีประมาณ 4-5 ร้าน ไม่ว่าจะเป็นร้านฮักสั่งที่เป็นร้านยากินิคุเนื้อย่างนะฮะ ส่วนร้านฮักเซ็งเจงกิสขาน ร้านชิโร่ที่ขายไก่ย่าง และก็ร้านซากุระเป็นแบบร้านแกะคุณยายนะฮะ แต่ถ้าต้องการมื้อด่วนสะดวกและรวดเร็ว สำหรับเจนั้นต้องราเมงแล้วก็ข้าวแกงกะหรี่เท่านั้นนะครับ ส่วน EP 2 ใช้ชื่อว่า V-Rock ชนาธิป EP 2 โดย EP นี้ชนาธิปได้พาไปกินข้าวที่ร้านประจำของนักเตะซัปโปโรอย่างโซบะทัตสึพร้อมทั้งปักหมุดสถานที่นี้ และให้แฟนบอลที่มาที่นี่ต้องแวะมากินให้จงได้ ซึ่งตองสั่งนะผมผู้รักษาประตูเพื่อนร่วมทีมเขาก็ได้มาร่วมกินอาหารในมื้อนี้อีกด้วย ดังนั้นใครเป็นแฟนคลับของชนาซังนะฮะไม่ควรจะพลาด channel นี้ เพราะเราจะได้เห็นกิจกรรมของเขาในแบบ Exclusive แถมยังได้ดูบรรยากาศสวยๆน่าท่องเที่ยวของฮอกไกโดไปอีกด้วยนะครับ ต่อมาคนที่2นะฮะเป็นธีราทรบุญมาทัน โดยแบ็กซ้ายทีมชาติไทยเคยสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดในของประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก และถือเป็นแชมป์เจลีกสมัยแรกในรอบ 15 ปีของโยโกฮาม่าเอฟมารินอส แม้ฟอร์มในปีแรกจะไม่ค่อยเปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่นะฮะ แต่โกอุ้มหรือที่คนญี่ปุ่นเรียกว่าบุญจัง ก็ตัดสินใจอยู่สู้ต่อเพื่อพิสูจน์ตนเองจนทำได้ในที่สุด และถึงขนาดที่แฟนบอลของโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ขอบอกบริหารให้ทำการซื้อตัวธีราทรบุญมาทันเข้ามาอยู่กับทีมแบบถาวรเลยได้ไหม โดยปัจจุบันมีค่าตัวอยู่ที่ 1 ล้านยูโร หรือประมาณ 34.2 ล้านบาทกันเลยทีเดียว นอกจากบทบาทของนักเตะมากฝีมือแล้วอีกบทบาทหนึ่งที่ทำได้ดีไม่แพ้กันก็คือ บทบาทของ Family Man ที่เจ้าตัวเคยได้ออกมาเปิดใจถึงฟอร์มการเล่นของตนเองที่ทำได้ดีขึ้น นั้นมาจากกำลังใจที่ได้จากครอบครัว และทำให้เขาสามารถลดความกังวลลง และก็โฟกัสกับฟุตบอลได้อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะน้องริสบอนลูกชายวัย3 ขวบ ที่เคยได้มาร่วมอยู่ในบรรยากาศฉลองแชมป์ที่สนามนิสสันสเตเดียมหลังจบเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาล และนอกจากจะเล่นในสนามเก่งแล้วนอกเกมอย่างกีฬา e-sport ก็ไม่แพ้กันบุญจังเป็นนักกีฬาอีกคนที่กระโจนเข้าสู่วงการ e-sport นะฮะที่กำลังมาแรงในขณะนี้ โดยเจ้าตัวทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมเตรียมเดินหน้าเข้าสู่การแข่งขันต่างๆในปี 2020 ภายใต้ชื่อทีมใหม่มาว่า MSC X ธีรทร PUBG และยังใช้ช่วงเวลาว่างจากโปรแกรมในศึกเจลีกเดินทางไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนต่างๆ รวมถึงเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสโมสรของตนเองอีกด้วย คนต่อมาคนที่ 3 นะผมธีรศิลป์แดงดา ธีรศิลป์หรือว่ามุ้ยซังตามที่ชาวญี่ปุ่นตั้งให้ศูนย์หน้าทีมชาติไทยนะฮะที่เริ่มสร้างชื่อในแดนประดิบและกลายเป็นขวัญใจของชิมิสุเอสเพาหลังทำประตูแรกให้กับต้นสังกัดจนแฟนบอลชาวญี่ปุ่นนั้นทำธงเชียร์รูปหน้าของเขากันเลยทีเดียว โดยผลงานในสนามของเขาในเจลีกนั้นเริ่มต้นจากการถูกยืมตัวไปเตะกับทางซานเฟรเช่ฮิโรชิมา1 ปี และมีส่วนช่วยให้ทีมเป็นรองแชมป์เจลีก 2018 โดยลงสนามทุกรายการ 37 นัด ยิงไปทั้งหมด 7 ประตู และ 3 แอสซิสต์ในปีนี้ เทพนุ้ยนั้นกลับไปเล่นฟุตบอลในแผ่นดินญี่ปุ่นอีกครั้งกับชิมิสุเอสเพาด้วยสัญญาซื้อขาด 2 ปีกันเลยทีเดียว โดยเขาได้สร้างประวัติศาสตร์สุดยิ่งใหญ่หลังผ่านการเล่นศึกในเจลีก 2020 นัดแรกนะฮะ ที่ทีมใหม่อย่างชิมิสุเอสเพาของเขาเปิดบ้านพ่าย FC โตเกียวไป 1-3 และก็ได้รับเลือกให้เป็น1ใน 10 ประตูยอดเยี่ยมของการแข่งขันเจลีกสัปดาห์แรกกันเลยทีเดียว ส่วนชีวิตนอกสนามนั้นเจ้ามุ้ยซังนั้นเป็น family ตัวยง มีการอัปเดตนะฮะภาพ IG น้องมัดริก ลูกชายวัย3ขวบ และก็ภรรยาของเขาอยู่เสมอ แถมน้องมัดริกนั้นก็ถอดแบบพี่มุ้ยออกมาเป๊ะ ไม่ผิดเพี้ยนเลยทีเดียว และดูแล้วอีกไม่นานน้องมัดริกนั้นก็กำลังจะมีน้องแล้ว เพราะเมื่อปลายปีที่แล้วภรรยาของมุ้ยซังได้ลง IG ส่วนตัวเป็นรูปน้องมัดริกกำลังถือภาพอัลตราซาวด์นั่นเอง ส่วนในส่วนกิจกรรมอื่นๆนั้น มุ้ยก็มักจะเข้าร่วมและก็ทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของสโมสรอยู่เสมอ อาทิเช่น ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากอุทกภัยภาคตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่น เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา โดยเขาและก็เพื่อนร่วมทีมได้ออกไปเดินสาย ขอรับบริจาคพร้อมจับมือทักทายกับผู้ที่มาบริจาค ในส่วนของพรีเซนเตอร์นั้นมุ้ยได้เข้าร่วมการถ่ายคลิปโปรโมทในการท่องเที่ยว และกีฬาเชิญชวนให้แฟนบอลและก็ชาวญี่ปุ่น ให้เดินทางไปเที่ยวนะฮะและก็พักผ่อนที่ประเทศไทย โดยแนะนำแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอาหารการกิน รวมถึงประเพณีต่างๆ นอกจากนี้ยังได้ชักชวนด้วยการพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นมาว่าโบคุโนะคุนิไทยนิคิเตนะ มาเที่ยวประเทศไทยของผมกันนะครับ นี่นะผมก็เป็นนะฮะ3นักเตะในแดนของเจลีกของญี่ปุ่นครับ ที่ตอนนี้นะฮะก็ร่วมเฉิดฉายกันเป็นที่แบบว่าเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งพวกเขาทั้ง3คนนั้นก็ไม่ได้ทำให้เสียชื่อเสียงเลยแม้แต่น้อย และตอนนี้คนที่4กำลังตามมาก็คือเจ้าตองกวินธรรมสัจจนันท์นะฮะเดี๋ยวต้องสร้างชื่อเสียงกันนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ ไปให้กำลังใจพวกเขานะฮะนักเตะทั้ง4คนของทีมชาติไทยของเราสู้ๆนะฮะผมทุกๆคน วันนี้นะครับผมก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 20 เมษายน 2563 โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับ